ครับ วันนี้จะมีเมนูครับ คั่วแม่มดแดงแม่เป้ง นี่จะต้มก่อนนะครับ เนี่ย คั่วเกลืออร่อยมากเลยครับ แม่เป้งแม่ใหญ่นะ ตอนนี้ต้มไม่สุกก่อนครับ อยู่กับไอ้ดำครับดำ อยู่กับดำครับ ดำสายวิ่ง10 โลครับ ดำมาดีก่อนดำ มาดีก่อน มาดีก่อน มา ฟังเพลงไปด้วยครับวันนี้ แม่มดแดงแม่เป้ง